Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Up in the air, I have my hair stuck in a moment of emotion I destroy. Is this the end I feel? Up in the air, fucked up on life, all of the loves I've broken, loves that I've sacrificed. Is this the end? I wrap my hands around your neck so tight with love, love. A thousand times I've tempted fate, a thousand times I played this game, a thousand times that I have said today, today, today. Whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 oh. Up in the air, lost in the night. I wouldn't trade night for your life, your lost for my life. This is the end. You were the love of my life, darkness the light. This is the portrait of a tortured you and I. This is the end. I wrap my hands around your neck so tight. Love, love, love. Thousand times I've tempted fate. Thousand times I played this game. Thousand times that I have said today, today, today. Whoa, oh, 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 oh. Thousand times I played this game. A thousand times that I have said today, today, today. Whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 oh.
ศิลป์สโมสรวันนี้นะคะยังอยู่กับดนตรีแนวร็อกมันๆนะคะคุณผู้ชมคะแม้ว่าในหลายปีที่ผ่านมานะคะด้วยความเปลี่ยนแปลงหรือปัญหาของเศรษฐกิจสังคมการเมืองรวมถึง format วิธีการฟังเพลงนะคะทำให้ศิลปินนักร้องนักดนตรีที่อยู่ได้จะต้องเลือกวิธีการโดยการกลับมาแสดงสดนะคะและแน่นอนค่ะในบางประเทศนะคะเมื่อตัวประเทศเองนั้นมีปัญหาก็เลือกที่จะใช้ World Tour นะคะในการทัวร์ในประเทศต่างๆนะคะอาจารย์คะอย่างประเทศไทยนี่ถือเป็น
ครับ
จุดหมายสำหรับศิลปินต่างประเทศมากน้อยขนาดไหน
ผมว่าก็คงเป็นจุดหนึ่งในเอเชียนะครับที่เวลาศิลปินใหญ่มาเนี่ยต้องมีการ connect สอบถาม โปรโมเตอร์ที่อยู่ในเมืองไทยแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ยังไงก็ยังเป็นที่ที่หลายคนยังอยากจะมานะคะเพราะว่าประเทศไทยนี่ต้องยอมรับว่าโอเคแฟนคลับอาจจะไม่ได้มากนัก
ใช่ครับ อืมอืมครับ
นะคะสำหรับเพลงบางแนว
ครับใช่ครับ
แต่เป็นประเทศที่น่าเที่ยว
ใช่
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะจนถึง
ใช่ยังแบบ คือถ้าไม่ได้รวมเรื่องความไม่ ทะเลาะกันอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
ประเทศไทยผมว่าก็ยังอยู่ใน
ในใจนะใครๆก็อยากมานะคะ
ประเทศที่ ของคนทั่วโลก ครับผม
ค่ะสำหรับเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองสังคมรวมถึงการเปลี่ยนรูปแบบการฟังเพลง
ครับ
ส่งผลกระทบสำหรับอุตสาหกรรมดนตรี อย่างแน่นอน
แน่นอนครับ
นะคะอันนี้เราเคยคุยกันมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังมีศิลปิน
ครับผม
หน้าใหม่ที่ยังอยากทำเพลงอยู่
อืม ครับ
อาจารย์มีคำแนะนำอะไรไหมคะ
<laughs> คือ ศิลปินใหม่ๆเนี่ยหนึ่งเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากเซ็นสัญญาเขาอยากได้การเซ็นสัญญาจากค่ายเทป
ค่ะ
นะครับเขาอยากได้รับโอกาสเหมือนกับศิลปินที่เป็นแรงบันดาลใจของเขาได้รับนะครับ มันมีคำผมเคยคุยกับมือกีตาร์ของวง Megadeth นะครับเดฟมาสแตนที่ก็เป็นหัวหน้าวงเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ผมก็ถามออกแล้วถามคำถามสุดท้ายเขาว่า มีคำแนะนำสำหรับนักดนตรีรุ่นใหม่ๆไหม คำแนะนำของเขาคือบอกว่า อย่าเซ็นกับค่ายเทป
สั้นๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
<laughs> ครับผมเขาบอกว่าอย่างแรกที่เขาจะแนะนำคืออย่าเซ็นกับค่ายเทป
โอ้เพราะอะไรคะอาจารย์
ค่ายเทป ยังไงเขาคือพ่อค้าแหละครับ พ่อค้าไม่ยอมเสียเปรียบหรอก
อืม ค่ะ
นะครับเขาเพียงแต่ว่าใครจะสปอร์ตมากกว่ากัน
ค่ะ
เท่านั้นเองแต่ เขาพร้อมที่จะ take ทุกอย่างจากศิลปินเมื่อศิลปินคนนั้น โตขึ้นมา
แล้วถ้าไม่เซ็นกับค่ายเทปแล้วจะมีทางออกอย่างไรสำหรับศิลปินหน้าใหม่ล่ะคะ
คือแต่ก่อนเนี่ยจะบอกว่าโอ้ยไม่เซ็นค่ายเทปแล้วจะทำยังไง
นั่นน่ะสิ
วงเขาก็ไม่ดังสิแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่โลกเล็กลงศิลปินเยอะแยะเลยเกิดจากการโปรโมตตัวเอง
ค่ะ อืม
แต่ก่อนที่เขาจะโปรโมตตัวเองได้เนี่ยเขาต้อง มีของของเขาอยู่แล้วใช่
มีของก่อน ถ้าไม่มีของมาขายไม่รู้จะขายยังไง
นะครับถ้าไม่มีของนะ ใช่ คุณเล่นกีตาร์ยังเพี้ยนอยู่เลยคุณร้องยังเพี้ยนอยู่เลย
ค่ะ
คุณโพสต์คลิปของคุณขึ้น YouTube ก็ไม่มีใครดูของคุณหรอก
อืม
ถูกไหมครับเพราะเดี๋ยวนี้เขามีโอกาสแล้วเขามี
ค่ะ
Facebook เขามี YouTube ที่จะนำเสนอตนเองขึ้นไปแล้วถ้ามันน่าสนใจเดี๋ยวนี้ค่ายเทปหลายๆค่ายเขาก็เริ่มเปลี่ยนแนวหันมามอง
อืม
แบบนี้
ค่ะก็กลายเป็นแมวมองผ่าน YouTube
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าใครแบบเจ๋งขึ้นมาก็นำมาทำเป็นอัลบั้มนะเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช่อัลบั้มสิเดี๋ยวนี้อาจจะปล่อยเฉพาะซิงเกิล
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
นะคะ อ่ะตะกี้อาจารย์พูดถึงคำแนะนำนะคะที่อาจารย์แบบได้มาโดยตรงเลยนะคะก็คือบอกว่าอย่าเซ็นกับค่ายเทปมี
ครับ ครับผม
อย่างหนึ่งที่คล้ายกันนะคะกับสารคดีที่กำลังจะให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะเป็น
อืม
trailer นะคะเป็นสารคดีของ 30 Seconds to Mars
ครับผม
นะคะซึ่ง อยากที่จะทำความเข้าใจแล้วก็แนะนำศิลปินรุ่นใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญา
อืม อืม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 
เนี่ยแหละนะคะ ก็อยากให้อาจารย์ปาดช่วยเล่าให้ฟังสั้นๆนิดหนึ่งว่าตัว 30 Seconds to Mars เนี่ยเคยมีปัญหาอะไรกับค่ายเพลงใหญ่แต่เขายังยืนหยัดในความเป็นศิลปินของเขาได้
คือ 30 Seconds to Mars เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างของศิลปินที่ไม่ยอมค่ายเทป นะครับเมื่อค่ายเทปสั่งมาว่าเฮ้ย
Getting everything that they
you อย่าไปทำ
complete domination
documentary
over the
ค่ะ
นะครับ
between an artist and the jokes.
ทำเพลงใหม่ดีกว่า
อ๋อ
เขาบอกว่าเฮ้ย
Really care about money.
มันโด
Unfortunately,
นบังคับคุณจะมาบังคับศิลปินได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
It basically says to shut up and go make
นะครับ เขาก็ยืนหยัด ที่จะไม่ทำแบบนั้นนะครับจนมีเรื่องมีราวจะยกเลิกสัญญาก่อนหมดโดนฟ้อง
อืม ค่ะ อ๋อ
30 ล้าน นะครับเขาก็สู้
ค่ะ
นะครับเพราะเขาคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องของศิลปิน นะครับ แล้วเขาบอกบางทีหลายๆศิลปินก็ไม่รู้หรอกว่าที่เซ็นสัญญาไปเนี่ยเขาลงทุนเขาไม่ได้ลงทุนให้เรานะ
อือฮะ
เขาแค่ advance เงินให้เราก่อน ค่า production ค่ามิวสิกวิดีโอ
ค่ะ
สุดท้ายถ้าคุณขายเทปไม่ ครบตามจำนวนหรือขายซีดีดาวน์โหลดแล้วไม่ครบตามจำนวนเนี่ยคุณเป็นหนี้
อื
ค่ายเทปนะคุณต้องทำอัลบั้มต่อไป
ม ค่ะ
ให้มันฮิต
อ๋อฮะอ๋อฮะ
<laughs> นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการยืนหยัดที่
ใช่
น่าจะให้ความชื่นชมมากเลยนะเพราะว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าฟันธงทางการตลาดทำสารคดีมันขายได้น้อยกว่าเรื่องของเพลงหรืออัลบั้มอยู่แล้วนะอาจารย์
ใช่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 ครับนั่นแน่นอนอยู่แล้วครับคือเพลงเนี่ยถ้าเกิดถ้ามันติดขึ้นมาเนี่ย
อืม
โอ้โหมันก็คือทองคำนะครับ <laughs> จริงๆแล้วมันคือทองคำ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะแต่ว่าเขาก็ยังยืนหยัดในการที่จะทำแล้วก็เป็นการให้ความรู้
ใช่
ให้ข้อเท็จจริงกับคนอื่นๆด้วยนะคะอาจารย์คะ
ครับ แต่อย่างตัวอย่าง 30 Seconds to Mars เนี่ยคือเขามีความกล้านะครับคืออย่างที่ถามว่าศิลปินใหม่ๆจะทำยังไงศิลปินใหม่ๆเนี่ยส่วนมากกลัวไปหมดนะ
อ่า
ผมเชื่อว่า 90% ของศิลปินใหม่ๆเนี่ยเอาสัญญาไปเนี่ยไม่ได้อ่านทุกข้อหรอก
ค่ะ อยากรีบเซ็นนะอาจารย์
กลัว
มีคนให้เซ็นก็รีบเซ็นแล้ว
กลัวค่ายไม่เซ็นด้วยอะไรเงี้ยเซ็นแล้วรีบทำเราจะได้ทำงานนะ
อ่าใช่ใช่ แล้วก็ไม่กล้าเรื่องเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อืม
บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเราขอให้เราได้ออกผลงานไปก่อนนะเลยเราค่อยว่ากันนะครับ
ค่ะ
ส่วนมากเป็นแบบนั้นนะครับแต่อย่างตัวอย่างของ 30 Seconds to Mars เนี่ยเมื่อเขาบอกเฮ้ยมันไม่อันนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ไม่ควรเป็นอย่างนี้เขาก็ต่อสู้จนสุดท้ายเขาก็ฟ้องกลับ แต่สุดท้ายมันไม่ได้จบที่ศาลพอเขารู้ว่าวงสู้ขนาดนี้เนี่ย มันก็ไป ยอมความกันผมก็ไม่รู้ว่าผลของการยอมความคืออะไรนะครับ
สุดท้ายก็มีการเจรจากัน
ใช่
นะคะแต่ก็
ก็คือบางทีผมว่าตัวศิลปินเองเนี่ยยิ่งถ้าเกิดถ้าคุณรู้ว่าคุณมีของแล้วคุณมีอ่ะนะครับ
ค่ะ
จงมั่นใจจงภูมิใจ ในตนเองและถ้าคุณมีของ ทุกคนอยากได้คนเก่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็
ก็อย่าย่อท้อ
ใช่ใช่
ให้ยืนหยัดในความเป็นตัวเอง
นะครับ อาจจะไม่ได้ตรงนี้แต่คุณอาจจะได้อะไรที่ดีกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งโอกาสในปัจจุบันมันต่างกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเยอะครับ
ค่ะอาจารย์คะในไม่กี่สัปดาห์นี้หรือเดือนหน้าอะไรเงี้ยจะมีคอนเสิร์ตอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็คิดว่าเป็น
ครับ
it's a must สำหรับแฟนๆที่ชอบดูคอนเสิร์ตต่างประเทศ
ก็จริงๆก็คือ 30 Seconds to Mars เนี่ยในวันที่
ค่ะ
5 เมษายนเนี่ยมาเล่นที่เมืองไทย
ค่ะ
นะครับและตัว 30 Seconds to Mars เนี่ยเป็นวงที่เวลาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย พร้อมมาก คือบอกว่า คือเรื่องแสงสีเสียงอะไรเงี้ยต้องอยู่ในสเปคที่เขาต้องการถึง เขาถึงจะเล่น
แล้วคอนเสิร์ตอื่นๆล่ะคะ
อย่างต่อเดือนต่อไปเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะครับก็มีอย่าง Bullet for My Valentine มี Taylor Swift
ค่ะ
มี อะไรอีกวงนะวงใหญ่ๆวงตอนนี้จำไม่ได้ละครับผม
อืมฮึอืมฮึก็ต้องเก็บตังค์กันไว้นะคะถ้าเกิดว่าอยากไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็ยิ่งสถานการณ์เป็นแบบนี้ด้วย
ครับผม ใช่ ครับผม
นะคะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่ทำงานทาง Entertainment นะคะยังไงก็ตามค่ะชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะวันนี้ค่ะขอขอบคุณอาจารย์ปราชญ์อรุณรังสีขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Kindness in your voice does not make up for this. Settle in the moment and think hard. You could be the best person I ever know.